ห้าราศีมีเกณฑ์ถูกหวย งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงเปิดรับทรัพย์ใหญ่ เปิดคำทำนาย ห้าราศีเกณฑ์ถูกหวย งวดหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดีเกินคาด เปิดรับทรัพย์ก้อนใหญ่ เตรียมพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดง ดวงชะตาของหลายราศีมีเกณฑ์โชคดี ได้รับทรัพย์กันทั่วหน้า ซึ่งบอกเลยว่าเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนัก ฉะนั้นใครอยากเสี่ยงโชคเพื่อหวังพลิกดวงชีวิตอย่ามัวรอช้า งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้แก่ ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนูในช่วงนี้ดวงดาวเรียงตัวเป็นมงคล อีกทั้งยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภ ทำให้ในช่วงนี้ตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีธนู ส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีโอกาสถูกหวยก้อนโต ลาภลอยเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ในช่วงนี้ควรทำบุญไหว้พระเสริมดวงจะได้โชคยิ่งขึ้น เลขมงคลสำหรับชาวราศีธนูได้แก่ หก เก้า สอง ห้า ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุมในช่วงนี้ดวงการเงินดี มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสถูกหวยจากการเสี่ยงโชค เก็งกำไร หรือการลงทุนต่างๆ เนื่องจากราศีกุมอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความทะเยอทะยาน โดยผู้ที่เกิดในราศีกุมควรเร่งลงมือทำสิ่งที่ต้องการในช่วงนี้ เพราะดวงดาวจะช่วยให้ประสบความสำเร็จและได้รับโชคลาภดั่งใจหวัง เลขมงคลสำหรับชาวราศีกุมได้แก่ เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีดวงชะตาโดดเด่น มีโอกาสถูกหวยจากการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบ ทั้งหวยใต้ดิน หวยออนไลน์ หวยหุ้น หวยลาว เป็นต้น นอกจากในช่วงนี้ ดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนชะตาของราศีมังกรเช่นเดียวกัน ทำให้มีการดึงดูดการเงินและความมั่งคั่งเข้ามานั่นเอง เลขมงคลสำหรับชาวราศีมังกรได้แก่ สี่ ห้า หก สอง ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ดวงการเงินดี มีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสถูกหวยจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ แต่จะถูกต่อเนื่องอยู่บ่อยครั้ง เป็นเพราะได้รับอิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งพลัง ในช่วงนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีพิจิก ซึ่งส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาบ่อย จึงควรทำจิตใจให้แจ่มใสเพื่อดึงดูดให้โชคลาภไหลมาเทมา เลขมงคลสำหรับชาวราศีพิจิกได้แก่ สาม เจ็ด เก้า ห้า ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษในช่วงนี้ดวงการเงินคล่องตัวมีโอกาสถูกหวยจากการเสี่ยงโชคต่างๆแต่ต้องพิจารณาและระวังให้ดีเพราะมีโอกาสดวงพลิกผันได้เนื่องจากแม้จะเป็นช่วงที่ดวงดีแต่ก็ดีไม่สุดยังคงมีอุปสรรคและมารผจญอยู่บ้างจึงต้องระวังตัวให้ดีนั่นเองเลขมงคลสำหรับราศีเมษได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ หก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ